ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกโมเดลที่ทุกคนรอคอยมานาน ซึ่งกำลังสร้างกระแสฮือฮาในวงการดีไซน์หลุดและกระแสคาดการณ์ต่างๆ นั่นคือ Isuzu SLX, SX และ DX ปี 2026 คาดว่ารถรุ่นนี้จะมานิยามใหม่ ให้กับสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับรถ SUV ขนาดกลาง และหาก Isuzu ทำได้ตามที่สัญญาไว้นี่อาจเป็นรถที่ประสบความสำเร็จอย่างเงียบๆในตลาดที่มีการแข่งขันสูง เอาล่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นสำคัญก่อนเลย Isuzu ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องการตกแต่งภายในที่หรูหราหรือห้องโดยสารที่เน้นเทคโนโลยีมากนัก แต่สำหรับปี 2026 บางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปจากรายงานวงในและข่าวหลุดเกี่ยวกับการผลิต ในช่วงแรก ๆ พบว่า SLX, SX และ DX จะมีแผงหน้าปัดที่ออกแบบใหม่ ผสานระบบ Infotainment ที่สะอาดตาขึ้น และวัสดุที่เลือกใช้ก็ดูหรูหราขึ้นอย่างน่าประหลาดใจอย่างน้อย ก็ในรุ่น DX ระดับท็อปพลาสติกสัมผัสนุ่มหนังเทียมเย็บตะเข็บ และหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.1 นิ้วใหม่ พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่เราได้ยิน มา SLX รุ่นพื้นฐานอาจได้รับการออกแบบ ให้ใช้งานได้จริงมากขึ้น แต่คาดว่าจะมาพร้อมระบบเข้าออกรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจปุ่มสตาร์ทและฟีเจอร์การเชื่อมต่อขั้นสูง ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากภายในของ Isuzu รุ่นเก่า ภายในห้องโดยสารยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกแม้ว่า Isuzu จะยังไม่ยืนยันตัวเลือกระบบส่งกำลังทั้งหมด แต่ก็มีข่าวลือหนาหูว่าจะใช้เครื่องยนต์4สูบเทอร์โบชาร์จ 2.4 ลิตรที่พัฒนาขึ้นใหม่ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด เป้าหมายคืออะไร ความสมดุลของประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงกับกำลังที่เพียงพอสำหรับการเดินทางในเมือง และการแซงบนทางหลวง เป็นครั้งคราว นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ว่ารุ่น SX และ DX จะมีระบบไฮบริดแบบอ่อนให้เลือกเป็นอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของแบรนด์ในกลุ่มนี้ความสามารถในการลากจูงอยู่ที่ประมาณ 1,800 กิโลกรัม ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการผจญภัยแบบเบาๆ หรือการขนส่งเพื่อการทำงาน ความสะดวกสบายในการขับขี่ และการปรับแต่งช่วงล่างเป็นสองสิ่งที่ Isuzu ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเงียบๆ และรถรุ่นปี 2026 ก็ดูเหมือนจะยังคงรักษาแนวโน้มนี้ไว้คาดว่าทุกรุ่นย่อยจะมาพร้อมระบบช่วงล่างหน้า และหลังแบบอิสระ ซึ่งน่าจะให้ความสมดุลในการขับขี่แม้บนเส้นทางที่ขรุขระรถทดสอบรุ่นแรก ๆ ที่พบในญี่ปุ่น ยังแสดงให้เห็น ถึงระยะห่างจากพื้นรถที่สูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับรถ มาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันก่อน Isuzu มักจะล้าหลังในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย เชิงป้องกัน แต่สำหรับปี 2026 มีข่าวลือว่ารุ่น SLX, SX และ DX จะมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน เป็นมาตรฐานแม้